สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีค่ะตั้ม
ครับวันพาผมไปที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เราอยู่ที่บางละมุง
อ๋อ
อำเภอชลบุรี
เพราะเมื่อกี้ที่ผมขับรถมาเนี่ยสังเกตว่าเรามาทางเส้นมอเตอร์เวย์สายที่7นะครับแล้วก็เวลาทางออกเนี่ยมันจะมีป้ายหนองปรืออยู่
เรามาทางนั้น
ซึ่งรู้สึกจาก จุดทางออกหนองปรือมาถึงที่เนี่ยแค่5นาทีเองพี่หมู
ใช่ค่ะ นิดเดียวเองก็ถึง แล้วก็ วันนี้ พาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูบ้าน
ครับ
ค่ะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แต่ตั้งอยู่บนพื้นที่1ไร่20ตารางวา
โอ้
ค่ะ ก็ถือว่าใหญ่เลยอะค่ะ ในตัวที่ดินเนี่ยก็จะมีบ้าน2หลัง
ครับ
ค่ะ ก็มีเรือนหน้ากับเรือนหลัง
ครับ
เรือนหน้าเนี่ยก็จะมี3ห้องนอนนะคะตั้ม
ครับ
2ห้องน้ำ
อืม
แล้วก็2ห้องครัว ในส่วนของ ลานจอดรถเนี่ยก็จะมีในร่มด้วยครับตั้ม
อืมครับ
ก็จะจอดรถได้ในร่มเนี่ย2คัน
ครับ
แล้วก็ในรั้วบ้านได้อีก2คัน คือจอดได้เยอะเลยอะ
เยอะมากเลย
ค่ะ ทีนี้ในตัวบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามพี่หมูไปดูเลยนะตั้ม
ได้ครับผมครับครับ
ค่ะเชิญค่ะ จากพื้นที่โรงรถก็เข้ามาสู่ภายในตัวบ้าน ก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งรับประทานอาหาร
อ๋อนั่งรับประทานอาหารนะครับ
ใช่ค่ะ ในส่วน ด้านข้างก็จะเป็นครัวปิด
อืมผมสอบถามนิดหนึ่งครับพี่หมูว่าเวลาลูกค้ามาซื้อนี่คือแถมอุปกรณ์ทุกอย่าง
ค่ะข้างนอก
ด้วยหรือเปล่า
คือส่วนควบของอาคารเนี่ย
อ๋อ
อยู่ในนั้น แต่ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว
ครับ
เจ้าของก็ขออนุญาต move ออก
Move ได้ครับ
ใช่ค่ะ ก็เข้ามาในสู่พื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องนั่งทำงาน
ครับ
ค่ะ ก็จะเห็นว่ายังมีการทำงานอยู่นะคะช่วงระหว่างบอกขายเนี่ย
ครับ ครับ
เจ้าของยังอาศัยอยู่
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นมุมนั่งทำงาน แล้วก็
อืม
ในส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เข้ามาสู่ด้านใน ก็จะเป็น พื้นที่อเนกประสงค์
ครับ
คือจะทำเป็นห้องอะไรก็ได้ อย่างเงี้ย จะเป็นห้องรับแขกอีกทีก็ยังได้นะคะ
อืม ครับ
ก็จะมี3ห้องนอน
3 ห้องนอน
อันนี้เป็นห้องนอนที่ 1ค่ะ
ครับ
ก็ ค่ะ อันนี้คือ ห้องนอน
เป็นห้องนอนใหญ่ใช่ไหมครับพี่หมู
ใช่ค่ะมีห้องน้ำในตัว
ครับ อ๋อครับ ก็จะเป็นวิวสวนเลยเนาะพี่หมู
ใช่ค่ะส่วนรอบบ้าน
ข้างๆ ครับ
ในนี้ก็จะมีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็มีครบค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นห้องนอนเดิมเนี่ยแกมีลูกสาวแค่คนเดียวแล้วก็ตอนนี้ไปเรียนที่แม่ฟ้าหลวง
ครับ อ๋อ ครับ
ห้องนี้ก็เลยกลายเป็นห้องเก็บเสื้อผ้า
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็ส่วนห้องนอนที่3ก็จะเป็น ห้องนอนนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านนี้ก็จะมี อยู่กัน2คน
อืม
ตายายสามีภรรยา
ตายายนะครับ แล้วตรงด้านหลังจะเป็นห้องน้ำรวม
ค่ะ ห้องน้ำค่ะซึ่งห้องน้ำนี่ก็แยกพื้นที่เปียกแห้ง
อืมครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุเนาะไม่ต้องเดินขึ้นกระไดเอาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องผู้สูงอายุแหละ
ครับ ครับ
คือเราเป็นเราอยู่ในช่วงวัยรุ่นบ้านอย่างนี้ก็ดี
ใช่ครับ
ค่ะมันดูแลก็ไม่ได้เหนื่อยมาก
จริงๆแล้วบ้านเนี่ยเป็นสภาพที่สามารถพร้อมอยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดใครอยากจะ
แล้ว
renovate ก็ย่อมได้เหมือนกัน
จริงๆตัวโครงสร้างบ้านเนี่ย
แข็งแรงมาก
มั่นคงแข็งแรงมากใช่ค่ะ
ใช่ผมสังเกตแล้วไม่มีรอยร้าว
แล้วก็รอบตัวบ้านเนี่ยก็ลงเข็ม
อืม
แล้วก็ไม่มีรอยแคก
ครับ
ก็ปูด้วย กระเบื้องรอบบ้านเลยแถมในรอบตัวบ้านเนี่ยก็มีระเบียงนั่งเล่นรอบตัวบ้าน
ครับ อืมครับ
ค่ะ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยหันทิศตะวันออก ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
อืม ครับ
ใช่แล้วก็ในทิศทางเรื่องแสงหรือทิศทางลม มีตลอด รอบในตัวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในตัวบ้านเราจะรู้สึกไม่ร้อนไม่อึดอัด
ครับ
ค่ะ ค่ะตั้ง ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนที่เป็นครั
ครับ
วด้านในนะคะ แล้วก็รอบๆของตัวครัวเองหรือแม้กระทั่งพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นกระจกใส
ครับ อืม
แล้วก็ รอบๆบริเวณเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยต้นไม้เพราะฉะนั้นบ้านนี้
ครับ
มันก็จะได้ทั้งแสง ได้ทั้งลม
อืม
นั่งทานข้าวตรงนี้ก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้อึดอัดสว่าง
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เราดูที่ซิงค์
ครับ
หรือเคาน์เตอร์ก็ top นี่ปูด้วยหินแกรนิต
อืมครับ
ค่ะแล้วก็ในตัวของด้านล่างก็แบ่งเป็นตัวช่องตู้เก็บ
ครับ
ของเก็บห่อให้จานชามช้อนค่ะก็อันนี้ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยรวมทั้งด้านบน นะคะ
ตรงนี้สิ่งที่แตกต่างจากบ้านอื่นนะที่ผมสังเกตคือเขาจะทำครัวไว้ด้านหน้าเลยซึ่งข้อดีคือเวลาเราไปจ่ายตลาดมาเนี่ยเราก็เอามาตรงนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ เอาเข้าได้เลยค่ะ
ไม่ต้องผ่านบ้านเข้าไปข้างใน
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ มันยังมีพื้นที่ที่แบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน
ใช่
ค่ะ ก็ ด้านข้างนี้สามารถที่จะลงด้านข้างเพื่อไปหาครัวเปิดด้านนอก
อืม อ๋อมีครัวเปิดเป็นครัวไทยข้างนอกด้วย
ใช่ค่ะใช่
นะครับ
ก็กลิ่นอาหารก็ไม่มาตี
ครับ
ในบ้าน
อืม
ค่ะ
ครับพี่หมูครับ
ค่ะตั้ม อันนี้เนี่ย
โหลมดี
บรรยากาศสวนแบบลมมา ตลอดเรากำลังจะพาตั้มเข้าไปดูบ้านหลังสอง
อืม
ค่ะเป็นเรือนเล็กด้านหลัง เรือนด้านหลังเนี่ยมันจะมี2ห้องนอน
ครับ
แล้วก็1ห้องน้ำนะคะ
ครับ
ก็อยู่กลางสวนเลย
พื้นที่เหลือๆเลยนะพี่หมู
ใช่ค่ะแล้วก็ดูสิ
ต้นมะม่วงโอ้โหมะม่วง
เพียบเลย
เยอะมาก
ดูนี่
นะครับ
ด
โอ้โหู ครับ
<laughs> ถูกใจมากเลยเนี่ย <laughs> ดูสิมีกี่ต้นเนี่ยตายแล้วเก็บ กินกันไม่หวัดไม่ไหวเลยเนี่ยลูกเริ่มเลย เนี่ยค่ะอันนี้คือใช่ค่ะแทงน้ำสำรองคือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีน้ำใช้
ก็มีแทงน้ำด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ในสวนเนี่ยก็จะมีเป็นจังหวะจังหวะเนาะก็คือต่อก๊อกน้ำเพื่อว่า
อืม
รดน้ำต้นไม้ก็จะได้ไม่เหนื่อยมากไม่ต้องลากสายไปไกล
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ที่หมูบอกใช่ไหมครับว่าเป็นบ้าน หลัง
ใช่ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องน้ำด้านนอกอีก2ห้องแล้วก็มีครัวเปิด
อืม ไว้สำหรับมีเพื่อนมาปาร์ตี้จริงๆแล้ว renovate นี่สวยเลย
ก็อยู่ด้านนี้ ใช่ค่ะพอดีว่าเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยค่ะ ก็อายุมากขึ้นแล้ว
ครับ
สุขภาพก็ถดถอยนั้นพื้นที่ที่มัน1ไร่20ตารางวาถือว่า มันก็เป็นภาระกับเขามากแล้วดูสิต้นไม้ต้องไม่รู้กี่ต้นมีทั้งขนุนกล้วย
ครับ
มะม่วงอีกตั้งหลายต้น
มะม่วงหล่นแล้วไม่มีใครเก็บสอยเลย
ใช่ มันทำให้เขาดูแลไม่ไหว
นะครับ ครับ
อายุ80กว่าแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็เรือนหลังเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า จะมาดูแลอัปเดตทำความสะอาดทุกวี่ทุกวันมันไม่ไหวแล้วจริงๆ ค่ะมันก็เลยเป็นที่มาว่าเจ้าของอยากจะมูฟตัวเองเนี่ยไปอยู่บ้านเดิมที่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็ให้มันเล็กลง
ครับ
แล้วก็มีคนอยู่เป็นเพื่อน ค่ะ
อืม
ขนุนออกลูกเต็มเลยค่ะ
อืมต้นขนุน
ขายบ้านพร้อมต้นขนุน
พร้อมขนุน พร้อมมะม่วง
ไม่จริงๆแล้วขายบ้านพร้อมสวน
ใช่
เนี่ย นี่อีกสัก 3-4 เดือนก็ได้รับประทานขนุน
ครับ
ค่ะ ค่ะตั้มตรงนี้เราก็เดินมาพื้นที่ ด้านหลังแล้วก็รอบตัวบ้านด้านข้าง
ครับ ก็สามารถเก็บของก็ได้แล้วก็เขาทำเป็นครัวไทยตรงนู้นนะ
ใช่ค่ะมันตลอดแนวแล้วก็เนี่ยเขาลงเข็ม
ครับ
มันก็เลยแข็งแรงใช่ค่ะก็เป็นพื้นที่ตลอดแนวคู่ขนานไปกับตัวบ้านเราสามารถที่จะทำเป็นมุมเก็บของใช้ของส่วนตัวอะไรที่ไม่เกี่ยวกับในตัวบ้านได้เลย
ครับ
หรือจะปลูกต้นไม้กระถางเพื่อ เพิ่มบรรยากาศรอบตัวบ้านให้มันยิ่งสดชื่นด้วยต้นไม้ก็ยังทำได้
ครับ
ค่ะนี่ก็มารอบหนึ่งแล้วของตัวบ้าน
ครับ
ก็โอเคนะคะ
ใช่ครับ
มันสามารถที่จะเอาตัวโรงรถเนี่ยมาเป็นลานปาร์ตี้ได้เลย
ใช่หรือจริงๆเป็นลานข้างนอกก็ได้เพราะว่าสังเกตไหมครับว่า
ถ้าชอบ outdoor เนาะชอบอยากตากแสงแดดลำไรตอนเย็นอยู่ใต้ต้นไม้ปิ้งย่างกันไป
ใช่ครับ สนามหญ้า ครับ
ก็สามารถทำได้ ค่ะ ทิศของบ้านก็ดีตะวันออก
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าเจ้าที่ต้องดีนะ
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ ตั้มเห็นไหมว่าไม่ได้ยินเสียง
ใช่ มีความเป็นส่วนตัวแบบสงบอะ
ใช่ค่ะ เราอยู่ในพื้นที่ที่มัน private จริงๆ คือไม่ใช่ไม่มีบ้านนะ รอบตัวบ้านนี้มีเพื่อนบ้าน
ครับ
แต่เขาอยู่กันแบบเงียบ
ใช่
แล้วก็รอบๆตัวบ้านไม่ใช่เป็นบ้านหลังคาติดๆนะ แต่ละบ้านก็มีพื้นที่ area ของบ้านใครบ้านมัน นั่นเนี่ย เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบ ตัวบ้าน
ครับ
ถือว่าดี
ครับ
ถือว่าดีเลย
เนี่ยลมเย็น
ใช่ค่ะ เพราะว่าบ้านข้างๆเนี่ยเขาก็มีสวนของเขา มันก็เลยกลายเป็นว่าสวนกับสวนมาช่วย support ให้
อืม
อากาศออกซิเจน
ครับ
จริงๆดีนะมันเหมือนอยู่รีสอร์ทอารมณ์นั้น
จริงๆมุมเนี้ยผมชอบมุมนี้มากเลยอะ
มุมนี้แหละที่ชอบทำบาร์บีคิวปิ้งย่าง
ใช่ๆ
อยู่ใต้ร่มไม้อะเนาะเราก็ได้พลังธรรมชาติทุกวัน
ครับ
ค่ะ เพื่อนฝูงมาก็ไม่ต้องไปกลัว ว่าไม่มีที่จอดรถแล้วไปรบกวนพื้นที่ในซอยก็เข้ามาจอดในตัวสวนในบ้าน
ใช่ ครับ ใช่ ครับพี่หมู
ครับ
ครับโอ้โฮบ้านหลังนี้นี่ผมชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ
จะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันร่มรื่นแล้วก็แม้กระทั่งช่วงบ่ายๆเนี่ยแต่ว่าทำไมเรารู้สึกว่า
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน มันมีลมโชยมาอยู่เรื่อยๆจริงๆนะครับ
คือมันได้
เนี่ยเห็นไหมครับ
ไอดินโชยขึ้นมาแล้วก็มันได้
โอ้โฮแบบ
ร่มเงาของต้นไม้มาช่วย เอาจริงๆมันก็คือช่วย
ใช่
support เราเนาะ
ๆครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าบ้านเนี้ยมันเหมือนกึ่งๆรีสอร์ท
ใช่
นะคะ แล้วก็มันเป็นชั้นเดียวดูแลก็ง่าย
ครับ
แล้วก็พื้นที่ในรอบตัวบ้านที่เจ้าของทำเป็นสวนอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็จัดแต่ง ในเรื่องของ สวนน่ะลงตัวแล้ว
ครับ
ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่ม
ใช่ครับ
คือถ้ามีผู้ที่มา อยู่ต่อจากเขาเนี่ย รดน้ำพรวนดินเท่านั้นใส่ปุ๋ยบ้างเล็กน้อย
ใช่
ก็พอแล้วค่ะ ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ส่วนในตัวบ้านเนี่ยก็แค่ว่า เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเท่านั้นเองเจ้าของขอ move ออก ส่วนที่เขาน็อกดาวน์ไว้แล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว ใช่ไหมตั้ม
ใช่ใช่ครับ
เนี่ย ที่เหลือคือรสนิยมส่วนตัว
อืม
อยากจะให้มันออกมาเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ ผู้ที่จะมาอยู่ต่อเลย มันก็แค่ move ลอยตัวเข้ามาตั้งไว้
ใช่ครับคำถามคือบ้านหลังนี้เหมาะกับใครบ้างครับพี่หมู
ก็อยู่ได้แล้ว จริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกท่านนะคะที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ของชลบุรีอยู่แล้ว
ใช่
หรือแม้กระทั่งคนที่ต้องทำงานในนิคมอุตสาหกรรมที่ในละแวกรอบๆตัวชลบุรีอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพัทยา หรือแม้กระทั่งสัตหีบ ก็ไม่ได้ถือว่าไกลจากตัวที่ดินอันนี้ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับทุกท่านที่กำลังมองหาบ้าน
ครับ
คนในพื้นที่เองที่กำลังขยายครอบครัว
ครับ
แล้วดูอยู่ว่าอยากได้ที่ดินที่ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป เพื่อว่าจะขยายออกมาให้ลูกหลานได้อยู่ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
อันนี้ค่ะก็เชิญเลยบ้านนี้เหมาะมาก
ใช่ครับพี่หมูทีเนี้ยผมอยากจะทราบแล้วครับว่าราคาบ้านหลังเนี้ยมันเท่าไรครับ
ราคาดีมากเลยค่ะ1ไร่20ตารางวา บ้าน2หลัง บนเนื้อที่นี้ ขายแค่9ล้าน9
โอ้
โอ้ขอโทษไม่ใช่9ล้าน 9 9,600,000 บาทถ้วนค่ะ
โฮ เท่าไรครับ โอ้โฮผมไม่คิดว่ามันจะเป็นบ้านที่ราคาต่ำกว่า10ล้านเลยนะครับแบบเนี้ย
เนาะ
เพราะว่า1คือพื้นที่ก็ไร่กว่าๆแล้วอะครับ
เนื้อที่เยอะอะ ไร่กว่า ใช่
แล้วมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตจังหวัดชลบุรีแล้วก็ใกล้ หาดพัทยานะผมเช็กแล้วว่ามันอยู่จากหาดพัทยาประมาณแค่8กิโลเองนะ
น่ะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจแหละ
อืม ครับ
มันมีเนื้อที่อ่ะมันจะออกแบบให้มันเป็นยังไงเพื่อ
เพราะฉะนั้นที่ตรงเนี้ยมันเหมาะกับทั้งอยู่อาศัยแล้วก็อาจจะ adapt เป็น
ไปต่อยอดทำธุรกิจ
ธุรกิจ ก็ได้นะ
ก็ได้ในเชิงของการท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมมาสัมผัส
มาสัมผัส
เหมือนเราตอนเนี้ยว่ามันเย็นแบบไหน
ลมพัดสบาย
ทั้งๆที่มันเป็นช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะก็เราพาทุกท่านมาชมทั้งข้างนอกข้างใน เต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะม่วงกัน
<laughs> ครับ
ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราก็จะได้ติดตามกันใน EP ต่อไปอีกวันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ติดตามรับชมทุกๆท่านก่อนไปก็อย่าลืมเนาะ
ครับ ครับผม ครับกดไลก์กดแชร์นะครับผม
ใช่ค่ะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
ครับทุกช่องทางเลยทั้งเฟซบุ๊กยูทูบ Instagram TikTok
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ท่านที่สนใจจะมาดูบ้านนัดหมายก่อนล่วงหน้าตาม ช่องทางการติดต่อที่เราทิ้งไว้ให้ใต้คลิป
ครับผม
นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่าน่าจะถูกใจคนที่กำลังหาอยู่
ครับ
แล้ว เราอาจจะได้พามาดูแลแล้วก็พามาเก็บมะม่วงนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ